วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียว้าวนะครับแน่นอนครับก็คือที่เรารู้จักกันก็คือฟิตเนสนั่นเองใช่ไหมครับซึ่งฟิตเนสเนี่ยไม่ได้นะครับฟิตเนสในภาษาอังกฤษมันแปลว่าความฟิตครับที่นี่นะครับเราจะต้องเรียกว่า a fitness center หรือว่า the gym นะครับถ้าเราจะไปออกกำลังกายนะครับก็คือ the fitness center หรือว่า the gym นะครับซึ่งแน่นอนครับแคลิฟอร์เนียว้าวที่นี่นะครับจะเป็นที่ที่จะมาช่วยให้ผมนั้นลดน้ำหนักนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยจอร์จเนี่ยทำงานหนักมาก ทานก็เยอะทำงานก็เยอะไม่มีโอกาสจะได้ไปออกกำลังกายลดน้ำหนักกับเขาบ้างเลยนะครับเนี่ยดังนั้นครับวันนี้จอร์จจะมาขอทำให้หน้าท้องนั้นแบนเรียบที่นี่เลยครับแคลิฟอร์เนียว้าวว้าวว้าว
Hello, hello.
Oh, hello, yes, hello, hi.
How are you?
I'm okay, hey, yeah.
Hey, can I help you?
Oh, yes, I want to work out. I want to work out. Where should I start? Want to work out?
Oh yeah, sure. I can take you to work out.
Work out? Okay, let's go.
Yeah.
Oh, this way, this way.
Come in, come in, come here.
Oh, this way.
Yeah, come here.
Work out? No.
Yes, work out.
No ไม่ใช่ Work out มันคือในนี้ โอเค อันนี้ work out มันพาออกไปทำงานข้างนอกใช่ไหม Work out มันแปลว่าออกกำลังกาย ผมต้องการมา work out ในนี้ ออกกำลังกาย work out
ไม่ได้ไปทำงานข้างนอก
ไม่ใช่ work out มันแปลว่าออกกำลังกายหรือว่า
อ๋อ
คือ exercise ก็ได้ครับเปล่า
ก็บอกว่า work out อ่ะ
เออ ก็นั่นแหละต้องรู้บ้างครับผม ทางนี้ครับ
อ๋อ
ทางนี้นะครับ Anyway, thank you very much for your help. Thank you. Goodbye, goodbye. BURN คุณผู้ชมครับ ที่นี่เขามีแผนก burn CD เถื่อนด้วยครับเนี่ย ดูสิครับเขาเขียนว่าแผนก burn ครับ สงสัยหมอนี่นะครับจะต้องเป็นคนที่รับ burn CD แน่ๆเลยครับ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่อะไรยังไงฮะ
นี่ burn ไขมันครับ burn energy ออก
อ๋อ burn energy อ๋อถ้าอยากลดน้ำหนักก็คือต้องเผาผลาญพลังงาน
ครับออกกำลังกายครับ
burn energy นะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ เข้าใจผิดอีกแล้วครับ คือ burn นะครับ burn เนี่ยก็คือ verb to เผาผลาญนั่นเองครับ so ถ้าคุณอยากจะมีหน้าท้องที่เรียบแล้วก็แบนราบเนี่ยนะครับ คุณก็จะต้องมาเผาผลาญพลังงานครับงั้นเดี๋ยวผมขอไป burn energy ต่อตรงนั้นครับโอ้โหโอเคครับ ถ้าผมอยากจะ work out เนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่ผมควรจะทำคืออะไรดีครับ What do you suggest? What do you suggest?
I suggest Stair Master.
ฮะ
Stair Master.
Stair Master
Good.
จริงๆครับ
จริงค่ะ
Stair Master
เยี่ยมเลย
โอเคครับ ได้เลยครับผม
Wait, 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 wait. No.
อะไร
อย่างนี้ก็ทำที่บ้านก็ได้นะครับ
ก็นี่ก็คือ stair ไง stair ก็คือบันไดไง stair master
ไม่ใช่ Stair Master is machine.
อะไร machine
Machine.
Where is it อยู่ไหนอะ
โอ้โห มาทางนี้เลยครับ
<laughs>
ฮะนี่ครับครู Stairmaster คือเครื่องนี้แหละครับ มันเหมือนกับเปรียบเสมือนกับการวิ่งขึ้นลงบันไดอะครับ
อ๋อ stair ก็คือบันไดนั่นเองนะครับแต่ไม่ต้อง
ใช่ถ้าวิ่งอย่างนั้นก็วิ่งที่บ้านก็ได้
วิ่งขึ้นที่บ้านก็ได้คืออ๋อ นี่คือ stair master ขึ้นลงขึ้นลง
ใช่ it's a machine
machine เหมือนขึ้นลงบันไดนะครับ อ๋อ stair master ไม่เคยมาก่อนฮะโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
ลองดูไหมครับ
ไปแล้วครับชั้น2โอ้พระเจ้า โอ้ว้าว ชั้น3แล้ว ชั้น4วันนี้นะครับผมก็คือ The Rock. Can you smell what The Rock is cooking? เพราะวันนี้เราจะมาเล่นมวยปล้ำกันในสนามนี้นะครับ นี่ก็คือสนามมวยหรือว่าสนามมวยปล้ำเราจะเรียกว่า The Ring. I am in the ring because today we are going to do some wrestling. W R E S T L I N G wrestling มวยปล้ำครับว้าเดี๋ยวรอคู่แข่งกันนะครับ แกเป็นใคร Who are you?
I am Undertaker ภาษาไทยเรียกว่าสัปเหร่อ
Undertaker แปลว่าสัปเหร่อถูกต้องแล้วครับผม ส่วน The Rock ก็แปลว่าหินก้อนใหญ่ครับ ถ้างั้นวันนี้ wrestling match Undertaker and The Rock <laughs> จริง
อยู่กันครับ นี่ boxing ครับ
อะไรครับ
ไม่ใช่ wrestling
อ๋อ นี่ boxing อ๋อ
ครับ นี่เวที boxing ครับไม่ใช่ wrestling
อ๋อนี่อ๋อไม่ใช่ wrestling มวยปล้ำนะครับ อ๋อ มวยธรรมดานะครับ
ครับ
และเป็น boxing ธรรมดา และเป็น kick boxing ด้วย
ใช่ครับ
เตะด้วยนะฮะอ๋อ
ใช่ครับ
ครับครับดังนั้นผมขอนวมก่อนนะครับgloves ครับคนละกีฬาครับเมื่อกี้นึกว่า wrestling แต่เป็น boxing ครับ boxing ก็ต้องมี gloves นะครับ G L O V E S ออกเสียง glove นะครับไม่ใช่ globe เหมือน I love you แล้วก็ใส่ G เข้าไปเป็น gloves นะครับ boxing gloves ถ้างั้นเนี่ยนะครับ เราจะให้เทรนเนอร์เนี่ยเป็นทั้งกรรมการด้วยไหมครับ referee เอาไหมฮะ โอเคถ้างั้นนะครับ พร้อมไหมฮะ
เริ่มได้ครับ ไป เล่นอะไรกัน ไปเล่นที่อื่น ไป Get out.
ไปแล้วครับ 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 ในยุคสมัยน้ำมันแพงแบบนี้เนี่ยนะครับ การที่เราจะประหยัดน้ำมันได้นะครับ ก็คือการปั่นจักรยานแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจักรยานเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคือ bicycle นะครับ bicycle แต่ถ้า verb to ปั่นจักรยานเนี่ยเราจะเรียกว่า cycling นะครับ C Y C L I N G นะครับ เหมือนคำว่า recycle นะครับ recycle คือเอามันปั่นเอามันกลับมาใช้ใหม่นะครับ มีคนปั่นตามมาครับ ไอ้คนนี้อีกแล้วครับ เดี๋ยวผมรีบปั่นก่อนแล้วครับ โอ้ย ต้องรีบปั่น help help โอ้ย เอ๊ะไปไหนนะเทรนเนอร์เราไปไหนเนี่ย Where are my trainers? Where are my trainers? Yes.
Can I be your trainer?
<laughs> ว้าวว้าวว้าว It's okay ไม่ได้หมายถึงเทรนเนอร์แบบนี้ครับเทรนเนอร์แบบนี้คือผู้ฝึกใช่ไหมครับผมครูฝึก แต่ผมกำลังหมายถึงเทรนเนอร์รองเท้าผ้าใบครับ
Yes.
คือรองเท้าผ้าใบภาษาอังกฤษมีคำว่า trainer trainers หรือ sneakers ก็ได้ครับ sneaker sneakers นะครับ so
เทรนเนอร์น่ะฉันเป็น
อ๋ออยู่นี่พอดีครับ <laughs> นี่ครับ ผมกำลังหมายถึงเทรนเนอร์อันนี้ครับ <laughs>
I can be your trainer.
It's okay. I don't need a trainer. I just need my trainers here.
Trainer, trainer, trainer.
Trainer, thank you. Okay. อุชอุชอันหนึงนะครับที่หลายคนต้องมาทำเวลามา fitness center หรือมาจิมเนี่ยก็คือการยกน้ำหนักนั่นเองนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษนะครับการยกน้ำหนักเนี่ยเราจะเรียกว่า lift weights นะครับ lift weights นะครับนี่เลยนะฮะเพราะ lift lift ก็แปลว่ายกนะครับ ส่วน weights weights หรือ weight เนี่ยมันคือคำนามของน้ำหนักนั่นเองนะครับ so ยกน้ำหนักก็คือ lift weights นะครับผม โอ้ชอบชอบเจ็บครับเจ็บ เมื่อกี้หัวไปโขกนี่ครับบาร์เบลครับ เมื่อกี้ยกแบบนี้อันเล็กๆเนี่ยเราจะเรียกว่าดัมเบลนะครับดัมเบลส่วนเป็นคานแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าบาร์เบลนั่นเองครับเป็นบาร์เบลนะฮะแล้วก็ท่าเมื่อกี้ก็คือท่า bench press นะครับเพราะว่าท่า bench press เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของกล้ามอกนั่นเองนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษคำว่ากล้ามเนื้อเนี่ยก็คือ muscle นะครับ muscles นะครับออกเสียง muscle ตัว c ไม่ออกนะครับ muscles นะครับแล้วกล้ามอกตัวนี้ก็คือ chest muscles นะครับ chest muscles เพราะอกผู้ชาย chest chest แต่ถ้าอกของผู้หญิงเนี่ยนะครับ ก็คือ breast นั่นเองนะครับ เป็นไงครับ แข็งแรงไหมครับขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมโอ้ขอบคุณครับ Thank you, thank you. โอเคครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับในการที่เราจะเผาผลาญพลังงานนะครับ burn calories นะครับ burn calories หรือ burn energy ก็คือการมาวิ่งนั่นเองนะครับ ถ้าวิ่งช้าๆเนี่ยก็คือ jogging นะครับ แต่ถ้าวิ่งเร็วๆนี่นะครับ ก็คือ sprinting มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว เมื่อกี้นะครับ ก็คือห้อง Body Combat นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Body ก็คือร่างกายนะครับ ส่วน Combat เนี่ยก็คือการปะทะกันหรือการสู้ต่อยชกกันใช่ไหมครับ โอ้ยเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวสงสัย I'm going home now. I have to go home. เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าห้องเปลี่ยนชุดอยู่ที่ไหนนะครับ
Oh, I will take to the fitting room.
Take no, not the fitting room. ไอ้ fitting room เนี่ย
ฮะ
fitting เนี่ย fitting room มันคือห้องลองชุดห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้าง
อ๋อ
เวลาจะไปซื้อเสื้อผ้าก็ไปลองใส่ใช่ไหม fitting room อันนี้เขาจะเรียกว่ามันอยู่ไหนครับ Where is it? มันอยู่ไหน
Here, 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 here you are.
See, you see, it's a changing room. Okay, changing room ก็คือเนี่ยครับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
Oh, changing room.
changing room. โอเค so ไปห้องนี้ใช่ไหมฮะ ห้องนี้นะครับ โอเค ขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยเฮ้ยคุณพาผมมา female changing room ทำไม You see, this is female ผู้หญิง
Oh, I changing
This is female.
my clothes in this room. Routine.
It's your routine, but
Yes.
that's your routine, female, okay? I have to go to the male changing room. MALE ผู้ชาย male อยู่ทางนี้
Oh, 'cause I am female นะ
Yeah, you female, good for you. Get away, stay away from me.
Come with me นะ
You go in this room, I'm going in this room. Hey, hey.